ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง เสริมจมูกแบบไร้ซิลิโคน แล้วเสริมกับอะไรค่ะ การเสริมจมูกแบบไร้ซิลิโคนนะคะกำลังมาแรงมากๆ และคงมีใครหลายๆคนเนี่ยสนใจที่จะทำเสริมจมูกแบบนี้อยู่วันนี้จะมาบอกค่ะว่ามันคืออะไรยังไงค่ะ การเสริมจมูกหรือว่าแก้จมูกแบบไร้ซิลิโคนนะคะ สามารถแก้ได้ทั้งสันและก็ปลายจมูกเลยค่ะ
เสริมจมูกด้วยอวัยวะของเราเอง
โดยอาจจะใช้กระดูกอ่อนหลังหู
ก้นกก เซปตัม หรือแกนกลางจมูก และที่นิยมกันมาก ๆ เลยก็คือกระดูกอ่อนซี่โครงค่ะ
ไม่ใช้วัสดุแปลกปลอมอย่างอื่นเลยค่ะ และการเสริมจมูกแบบไร้ซิลิโคนนะคะ โดยใช้กระดูกของเราเนี่ยสามารถเหลาสามารถตกแต่งทรงนะคะ ได้เหมือนกับการเสริมด้วยซิลิโคนเลยค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชีย หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไว้พลอยจะมาตอบนะคะ